สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกรรณิกาคือเก่าเนาะค่ะ เช่นเก่าเช่นเคยค่ะ ทางช่องกรรณิกา Channel นะคะ ค่ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกรรณิกานะคะ มามื้อนี้พี่น้องสิมาต่อยใบหุ่มค่ะ ใบหุ่มไปแกงใส่ปลาช่อนเนาะค่ะ แกงลาวๆบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ว่าสิแกงกินได้ปลาคอใหญ่มาเนาะค่ะ แกงใส่อีหุ่มกินลาวๆสดร้อนๆคือจั่งสิแซ่บเนาะค่ะ ไปบัดนี้สิมาพามาเอาใบอีหุ่มค่ะพี่น้อง
สองมาตรฐานว่ะ สองมาตรฐานว่ะ นั่นแหละถึงดาวคือกันเลย บอกพวกกูมึงก็ถึงดาวคือกันเลย ก็คนเดียวเนาะ เฝ้า
เก็บหอมไปเหมือดก่อนพี่น้อง ผักชีลาวนี่ ต้นใหญ่ๆเลยนี่ อันนี้คือสิซ้อดีบ่คือมันแก่ละ ต้นนี้มัน เกิดห่างหมู่เนาะค่ะ มันเลยต้นใหญ่ หาผักเหมือดก่อนพี่น้องผักเหมือด ผักในสวนไปเหมือดก่อนค่ะ สิแกงใส่ผักชีลาวเนาะค่ะ กับผักอีตูไทย ตูไทยกันในสวนนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ยปงน้ำกับประทานมีต้นเดียว ว่าสิเพาะไว้อีกอยู่ หอมหอมหอมเด้อพี่น้อง เป็นอีตูหน้าเนาะค่ะ ตูปลาหอมให้ มีเสียงรบกวนในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าในบ้านเขามีงานเขายังสังสรรค์กันบ่ทันแล้วนะคะ แต่เมื่อวาน มักหน่วยน้อยๆมันเด้อค่ะบักอีหุ่มนี่ คัน <laughs> อันนี้อันบ่มีเส้นแฮ่งแต่ดี หักใส่เลยบ่ทนปอก แต่ว่านี่ก็ได้หน่วยใหญ่มานำอยู่ค่ะ นี่หน่วยจั่งซี้มันสิบ่มีเส้นนะคะ หักใส่เลย ตอนนี้ก็ปอกเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แหละ ใส่แกงปลา ตำพริกพี่น้อง ตำเครื่องแกงก่อน สกนิกาก็สิใส่ พริกแห้งใส่ไอ้ขมิ้นเนาะค่ะ กับเกลือ แล้วก็หัวหอม น้ำเดือดพี่น้อง
เห็นแม่นเมื่อนั้น ตีไว้อยู่สามหมื่นหอดบ่
ใส่ปลาพี่น้อง ปลา น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป มะรุมค่ะ บักอีหุ่มบักอีหุ่ม
ขายหมูกันบ่ขาว มาเด้อมื้ออื่น
ตัวเป็นบักขามค่ะ มะขามเปียก เพราะว่าบ่มีหมดแดง ผงนัวพี่น้อง ขาดไม่ได้เลยผงนัวนี่ รสดีจักหน่อย นี่พี่น้อง น้ำนัวค่ะ ใส่ลงไปจักหน่อย พอหอมหอม รอใส่ผักเหมือดค่ะบัดทีนี้ ใส่ผักพี่น้อง ใส่ผักเหมือดก่อน ใส่หอม สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปพี่น้องกินข้าวแลงแซ่บๆนำกันเด้อ นี่ แซ่บๆนำกันค่ะแลงนี้ค่ะ ต้มปลาช่อนใส่ผักอีหุ่ม แกงลาวๆบ้านเฮาแซ่บๆค่ะ มาพี่น้องมา พี่น้องตอนนี้ก็สิมาเฮ็ดลาบเทาเด้อค่ะนี่ ได้พ่อครัวมาจากบุรีรัมย์อีกค่ะ <laughs> สาวกนิกาบ่ฮู้กินเด้อค่ะ แต่ว่าหมู่บ่าวสวิตหมู่อันนี้เขาก็สิฮู้กินอยู่ละมั้ง เบิ่งพี่น้อง อันนี้มีหยังแน่ๆนี่ บักเขือหื้น บักแข้ง
แม่น
ขิงไข่
หอมเปรย์
หอมไอ้
บ่แม่นหอมจุ๊บเด้อหอมเปรย์
หอมเปรย์ หอมเปรย์ หอมเปรย์ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังบ่
หอมจุ๊บ
หอมเทศบ่
หอมเทศอืม
หอมเทศคืออิหยังผัก
ชีฝรั่ง
ชีฝรั่งบ่ แม่นบ่
อืม แม่น
ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องก็มั่วคือกันแหละนี่
ผักชีไปเรื่อย
นี่ก็ซอยพริกสดใส่ค่ะ
โอ้ผักชีไปเรื่อย <laughs> คือมีหลายสื่อแท้
ใส่ ใส่ใส่เท่าใส่เท่ามีหลายปานใด นี่เท่าพี่น้อง เอามาเบิ่งสิแซ่บบ่เนาะค่ะ ลาบเทาต่อค่ะ ต่อจากแกงอีหุ่มเนาะค่ะพี่น้อง เท่าอันพี่ไส้ได้มาจาก อุบลเด้อค่ะพี่น้อง อุบลราชธานีแล้วมาฝากหมู่บ้านนี่แล้วมา
อำเภอตะการพืชผล
เออมาจากตะการ เออมาจากตะการค่ะเพราะว่าเมื่อวานเราเรามาเนาะค่ะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่มา มาอันมาธุระ
เฮ้ยแม่กับปุ๊ก
บ่แม่นมาธุระดอกเพิ่นมาเอาเลขอยู่ในหลักกิโลนี่ค่ะกำลังดังๆอยู่ศาลตาเซเนาะค่ะอยู่ศรีขอรภูมิเนาะค่ะเพิ่นมาเอาเลขเพิ่นก็เลยเออลวงมาก็เลยแวะเอาเท่าเอาหยังมาฝากเนาะค่ะได้ปูได้ปลามาหลายๆเดี๋ยวก็สิมาเบิ่ง
แล้วปลาแดกนะ
ว่าบ่าวมอดของเฮานี่สิเฮ็ด สิแซ่บบ่เนาะค่ะแต่สาวกนิกา <laughs> สิบ่ได้ซิมดอกค่ะสาวกนิกาบ่ฮู้กินกลับมาบ่ทันเขาคนไปหมดเลยเขาใส่หยังแหน่ๆเครื่องปรุง
บักแข้งบักเขือคืน บักแข้งบักเขือคืนหอมปี
อันนั้นฮู้แล้วอันเครื่องปรุงนั่น
เครื่องปรุงกับใส่ข้าวคั่วน้ำ
ใส่ข้าวคั่ว
แซ่บ
น้ำน้ำนัวเนาะ
อืมใส่ปลาแดกนิดหน่อย
เออแล้วก็ผงยูเรีย
ผมรู้เรียกนะ
<laughs> ขาดบ่ได้เลยผงยูเรียนี่
ข้าวคั่วกับเม็ดใหญ่
เอ้ยนี่แหละจังมันนัวยำกบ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  <laughs> แล้วยังนี่สิแล้วแล้วนะ
ๆเดี๋ยวแล้ว
บักนาวใส่แล้วนะ เดี๋ยวบักนาวใส่ยัง
เขาใส่อยู่ติบักเน่า
บักนาวบ่ใส่
บ่
แม่นบ่
แม่น
บ่ฮู้บ่เคยเฮ็ดอ๋อเขาบ่ใส่บักนาวเด้อค่ะอันนี้
วานเคยกินรสชาตินี้
ถ้าเบิ่งสิพาเขาพาพี่น้องไปซีมมันสิแซ่บบ่
บ่เคย
เขาบ่ใส่บักนาวนะเจ้า
บ่ บักเน่ามันก็
ลาบเทาบุรีรัมย์แต่เทามาจากอุบลเด้อพี่น้องนี่ <laughs> เออแต่คนสุรินทร์สิกิน
แต่คนสุรินทร์สิกิน
<laughs>
เนี่ย
เอาพี่น้อง
แปลงก็จัดไว้ดีเนาะ
พร้อมเอาฉันจัดถาเลยแหละเนาะแต่ฉันบ่กินได้ฉันจัดถา
ยังฝาเทใส่เลย
ที่ใส่รถบ่ตักมันตักยาก
เออ
มันสิตักจังไดเท่าเนาะ
แมน
อ้าวพี่น้องเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่ผู้ใดสาวก
เออ ปีหนึ่งได้กินเดือนหนึ่งเล่น
สาวกลาบเทาเด้อค่ะนี่
ข่อยไปเห็นในเฟซ
แต่ขี้ไข่น้ำดีๆนี่แหละ
แน่อย่าว่าจักสันติล
เอาอีหลีป่ะ
กับแมน
า
แต่ขี้ไข่น้ำแต่มันสั่นดี
เข้าสู่ระบบการซีมแล้วค่ะ
มันอาจสิยาวๆยืดๆเนี่ยเด้อมัน
เฮ้คนเขากินเขาก็บ่อันนี้ดอก
นั่นนั่นว่า
เบิ่งบ่าวสุวิทย์สิ ซิมก่อนจักหน่อยซิมให้เบิ่งจักคำสองคำพี่น้อง เป็นจังได เป็นจังไดลาบเทาบุรีรัมย์
สุดยอด
สุดยอดเลยนะเฮ้
อืม แซ่บ
เขาบ่ต้องใส่บักนาวเลยเนาะบ่ต้อง
อืมยกมือน้ำจะสิเนาะพี่น้อง
อืม
สมเลยนะ
งาม
ยกมือวะ
ผสม
เออ
บ่ใช่สมใช่สม
เรามาให้น้อยๆนึงเนาะบ่บ่หลายได้ถ้วยนึงค่ะพี่น้อง
หมูสำนีลายเด่น
ใส่ใส่สมใส่น้ำ
เอ้ย
อืม
แต่ไข่ได้น้อยโพดหักเอาแตะปลายมันมา
อืมไอ้ อิ่ม
เออ แซ่บบ่บ่าวสุวิทย์แซ่บคักบ่
หอมน้ำหอมกิน
แซ่บอย่างเดียวมึง
เอ้ย สองคนก็เฟี้ยว
สองคนหกสอน
เอาคนไทยบ่กินเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยเนาะค่ะพี่น้องลาไปกับลาบเทาถ้วยนี้แหละค่ะ
อืม
แซ่บ
ครับ
แกงปลาไว้กินข้าวแลง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกาเนาะค่ะ
อันเดียว
กับบ่าวสวีทเนาะค่ะทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย
สวัสดีละ
นี่พี่น้องส่องซูมให้เบิ่งนิดนึง
บ่เอ็ม
หวัดดีว่าท่านแล้ว
ส่วนรายการแหง
อ้าวสวัสดีนะคะบามอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตาม
เชฟเชฟเชฟ